เพิ่นเป็นคนดีนำเดะพี่น้องอ่าคนดีอ่า อ่า นิสัยใจคอก็เป็นคนมักสันโดษนำไพ่ The Star นี่ก็เป็นคนอยู่ง่ายง่ายกินง่ายอยู่ง่ายเด้อจ้าเด้อเห็นบ่อ่า อ่าเป็นคน เป็นคนดีเลยล่ะเออพี่น้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเลย พลังงานเข้ามาเนาะจ้ะเนาะ บ่ผัวก็เมียเนาะจ้ะเนาะบ่เมียสิเป็นคนมีชื่อเสียงผัวก็สิเป็นคนมีชื่อเสียงเอ่อ เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นสิก็ประสบผลสำเร็จนะอืม มีเรื่องเข้ามาอ่าสิมีเรื่องเข้ามากะทันหันอ่า ไพ่ The Tower ขึ้นอ่าไพ่ตึกพังขึ้น อ่าให้ระวังอุบัติเหตุนำเด้อจ้าเด้ออ่าระวังอุบัติเหตุ ให้ระวังอุบัติเหตุนำไพ่ The Tower ขึ้นนี่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เอ่อสิมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกะทันหัน แล้วก็ข้อเสียก็คือให้เจ้าระวังเรื่องรถรานำช่วงล่างหรือเบรกคลัตช์ล้อยางรถให้เช็กให้ดีเด้อจ้าเด้อเบรกยางรถเอ่อที่หนูจับไพ่ได้ไพ่ใบนี้ดู๋ดู๋ยางรถล้อรถรั่วเอ่อ เบรกคลัตช์รถยนต์รถมอไซค์เช็กให้ดีดีขับรถก็ไปช้าช้าอย่าขับเร็วเข้าใจบ่ค่อยไปค่อยมาเช็กให้ดีดีเอ่อ เอ่อค่อยไปค่อยมาอย่าอย่าเป็นคนไปเร็วมาเร็วเนาะจ้าเนาะนี่คือสิ่งอยากเอ่ออยาก